ริงใจค่ะ
อาจารย์บอกเก่งกว่าสสอีกอ่ะ
เบอร์อะไรคะเบอร์5
ขอบคุณค่ะ เบอร์ 5
เบอร์ 5 เบอร์ 5 นั่นแหละใส่เลข 5
เบอร์ 5เดี๋ยวกาให้เต็มเบอร์เลย
เบอร์ 5
อาจารย์มณญ่าฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตกใจ เซอร์ไพรส์ ตื่นเต้น ประทับใจ ดีใจ เพราะเขาพูดจากใจ
ขอบคุณค่ะด้วยค่ะ
พูดจากคนที่ได้รับผลจริงๆนะคะ วันนี้ก็อยากจะบอกว่าเจอเพชรเม็ดงามอีก1เม็ดนะคะ ที่สมควรละ เขาเรียกว่าสมควรทั้งเวลานะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าถูกที่ถูกเวลานะคะ นี่คือเพชรเม็ดงามของ The iCon อีกคนนึงนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดนะคะ ที่มีโอกาสได้มาทำธุรกิจแล้วกันนะคะ หรือร่วมนะคะ การค้ากับคนคนนี้ อาจารย์มณญ่าเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเขาจะเป็นอีกคนนึงนะคะ ที่จะนำพาหลายๆคนนะคะ ไปสู่ความสำเร็จ เพราะความรักความบริสุทธิ์ที่เขามีต่อตัวเขาเอง แล้วก็ต่อบุคคลรอบข้างด้วยนะคะ ก็ดีใจนะคะกับน้องด้วย เพราะว่าวันนี้เก่งมากๆเลยนะคะ จากผู้หญิงคนหนึ่งที่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ลำบาก ต้องใช้คำนี้เลยนะ เขาไม่ใช่คนที่ลำบากนะคะ แต่ว่าเขาเป็นนักสู้คนหนึ่งเลยนะคะ ที่มีจิตใจที่งดงามมาก แล้วก็เป็นที่รักนะคะของเพื่อนๆนะคะ แล้วที่สำคัญเลย เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ การเรียนรู้ทุกอย่างหรือว่าการทำทุกอย่างเนี่ย เรียกว่าเก็บรายละเอียดทุกเม็ดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับท่านเนี่ย
มีแต่คนขออ่ะแม่
เชื่อมั่นเลยว่าไม่ผิดหวังการันตี
มีแต่คนขอ
ยิ่งกว่าเบอร์ 5
ภาพแคนวาสทำ
ของอะไรนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหม นะคะ เขาเรียกว่าการันตีเกิน
เกส
100% เลยก็ดีใจด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ดูอยู่ตอนนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ที่บ้านเหรอแม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ